สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ วันนี้พบกับบุ๊กดีบูนค่ะ
ผมวินดีบูนครับ
ค่ะ และเราสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนที่ขายผลิตภัณฑ์ดีบูนมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อมากกว่า แปด ปีครับผม
มากกว่า แปด ปีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณวินหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ผมประทับใจเกี่ยวกับสินค้าดีบูนมากเลยเพราะว่า
อือฮึ
ไม่น่าเชื่อคุณปุ๊กหลาย ๆ เคสที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนตอบรับดีมาก ทานไปแค่ไม่กี่ซองไม่กี่กล่องบางคนบอกว่าที่เป็นมานานหาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่เรา
หายจากอาการปวดนะครับผมกลับมาเริ่มกลับมาเดินได้
อ่ะทำให้เราทำการตลาด
ครับผม
ง่ายแล้วก็โด่งดังมากๆใช่ไหมคะบนโลกออนไลน์หลายๆคนนะคะ
ครับ
ก็จะรู้จักเราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะคะซึ่งเราขายผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
ครับ
แล้วก็เราเนี่ยมีการลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ confirm นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยให้กับหลายๆท่านลูกค้าทั่วประเทศเลย ซึ่งเราตอบคำถามมาทุกวันลูกค้าจะถามว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนทานเข้าไปแล้วอันตรายไหมคะอันตรายไหมคะคุณชวินคะ
ของดีบูนแนะนำนิดนึง ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับ ไม่มีเรื่องของเคมีนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องสเตียรอยด์ไม่มีแน่นอนนะครับ
อ่าปลอดภัย
ปลอดภัยจากสเตียรอยด์ปลอดภัยจากสารเคมีไม่มีแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คนที่ไม่ควรจะทานจริง ๆ แล้วเนี่ยข้างกล่องระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับ
อ่าโรคหัวใจนะคะโรคหัวใจนี่คืออย.ระบุข้างกล่องว่า
ครับผม
มาเราจะไม่จ่ายให้ผู้ป่วยโรคหัวใจฉะนั้นผู้ป่วยโรคหัวใจทานไม่ได้นะคะ
ครับผม อีกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เพิ่งจะผ่าตัดมาครับ พักฟื้นหลังผ่าตัดอันนี้หลีกเลี่ยงนิดนึงก่อนละกันรอให้อาการเริ่มดีขึ้นก่อน
อ่า
ค่อยๆกลับมาทานนะครับผม
ค่ะค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของเด็กและสตรีมีครรภ์อันนี้โดยทั่วไปอยู่แล้วฮะเรื่องของอาหารทั่วไปไม่ควรจะทานอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าเราหลังจากโรคพวกนี้ไม่ว่าจะโรคโรคอื่นๆ เช่นความดันไขมันเบาหวานนะครับทานได้เป็นปกติฮะไม่ต้องกังวลครับไม่มีน้ำตาลรับรองว่าน้ำตาลไม่ขึ้นแน่นอนครับผม
อือฮึ อ่า อ่าค่ะก็นี่ก็ไขข้อข้องใจได้แล้วว่าคนที่มีโรคประจำตัวทานได้แต่ยกเว้นโรคหัวใจสตรีมีครรภ์แล้วก็ผู้ป่วยที่เพิ่งผ่าตัดมานั่นเองเท่านั้นนะคะฉะนั้นทุกคนก็สบายใจได้เลยนะคะว่าทานได้ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใดทั้งสิ้นปลอดภัยหายห่วงนะคะ
ครับ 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 ครับผม
อ่ะนะคะวันนี้นะคะก็คือเราเราตั้งใจจะทำคลิปออกมาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันมาทุกวันอย่างแพร่หลายทุกวันทุกวันเราตอบคำถามนี้ทุกวันนะคะวันนี้นะคะก็เรานะคะมีเคสหนึ่งเอ่อเรามาเล่าความประทับใจนะคะตั้งแต่ทำเอ่อขายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนมานะคะมีเคสเยอะแยะมากมายนะคะในประเทศไทยที่ทานแล้วดีขึ้นแต่วันนี้สิ่งที่จะเล่าให้ฟังที่แบบประทับใจที่สุดแล้วก็รู้สึกแบบยินดีกับลูกค้าจริงๆเรารู้สึกยินดีกับลูกค้าทุกเคสนะคะแต่เคสนี้มันว้าวมากนะคะก็คือเคสเนี้ยคุณลุงอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็ได้ เอ่อถ้าลูกสาวเล่าให้ฟังเองนะคะคุณชวินว่าถ้าคุณพ่อเขาเนี่ยถ้าไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนก็พูดแบบภาษาบ้านๆคือมารอความตายโอ้โหมันฟังแล้วมันแบบมันเศร้ามากแต่สิ่งที่ได้จากการทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นก็คือห้าซอง
ครับ อื มดูแล้ว ครับ เป็นไงบ้างครับคุณปุ๊ก ครับ
หนึ่งกล่องมีห้าซองของเราเป็นสูตรเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไว เห็นผลไวยังไงนะคะ ก็ผู้ป่วยคนนี้ค่ะ ที่ลูกสาวบอกว่านอนรอความตายกินไป ห้า วันกลับมาเดินได้ค่ะคุณชวินค่ะ
โอ้ย รู้สึกว่าประทับใจมากคุณปุ๊กเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่า
ใช่ มันรู้สึกแบบโหมันมันรู้สึกเหมือนเราเราได้เข้าไปช่วยเขาแล้วตัวเขาก็ได้สุขภาพกลับคืนมาณปัจจุบันนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าคุณลุงคนนี้ทานไปแค่ ห้า วันก็หายแล้ว
อ
สามารถกลับืมาใช้ชีวิตได้แล้ว
ม
แล้วก็ไม่ได้กลับมาทานอีกเลยนะคะ แล้วก็ยินดีนะคะที่จะให้เราไปสัมภาษณ์นะคะก็หลังจากนี้นะคะแล้วก็คอยติดตามชมนะคะว่าเคสนี้จะสร้างความประทับใจให้กับโลกออนไลน์แค่ไหนนะคะเดี๋ยวตามบุ๊กไปดูนะคะ
ครับ ครับผม
ก็หลังจากนี้เนาะเราได้สอบถามกับเอ่อ เอ่อคุณลุงคนแล้วคุณลุงคนนี้แล้วบอกว่ายินดีเพราะว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเขาจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะค่ะแล้วสำหรับคุณชวินล่ะคะมีเคสที่แบบรู้สึกประทับใจมากๆไหมคะ
ครับ ครับผม ก็มีหลายเคสนะครับแต่มีเคสหนึ่งนี่คือนอนติดเตียง
โอ
นะครับคำว่าติดเตียงหมายความว่า
้เป็นหนักนะอืม
ไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้นะฮะแต่เดินแล้วมีอาการปวดนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านอยู่คงไม่บอกชื่อแต่ว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดแล้วกันตอนนี้ประเด็นของท่านคือ ทำมาหลายยี่ห้อแล้วก็รู้สึกว่ารักษาคุณหมอมานานนะครับแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าคุณหมอรักษาไม่ดีเพียงแต่ว่าร่างกายของท่านอ่ะเป็นเป็นบอบช้ำมากนะครับตอนนี้การทานตัวนี้ท่านทานไปแค่สิบห้าวันคุณปุ๊กเชื่อไหมว่า
อืม ค่ะ อืม
จากที่ลุกแล้วมีอาการปวดอาการปวด
ค่ะ อือฮึ
เริ่มลดลงแล้วก็เริ่มมากลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะครับลูกหลานรู้สึกว่าเขาประทับใจมากนะครับผม
อืมสุดยอดมากๆเลย อืมค่ะเห็นไหมคะว่าเคสผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยคือมันต้องลองใช่ไหมคะคุณวินไม่ลองก็ไม่รู้เนาะฟังจากเราประสบการณ์จากเราฟังจากประสบการณ์ผู้แชร์จริงก็ไม่เท่าลองเองใช่ไหมคะคุณวินอ่ะฉะนั้นนะคะใครที่มีอาการปวดผลิตภัณฑ์ดีบูนช่วยอะไรได้บ้างคะ
ครับ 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 ใช่ครับ ก็เรื่องเกี่ยวปัญหาที่เกี่ยวกับการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะฮะปวดในข้อในกระดูกหรือว่านิ้วล็อกนะครับหรือว่าเรื่องของปัญหาจากกระดูกทับเส้นอาการปวดต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มือมือชาเท้าชาต่างๆเนี่ยดีบูนช่วยได้นะครับเราช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ใครไม่ต้องการอาการปวดพวกนี้นะครับผมอยากให้ท่านลองพิสูจน์ดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าซึ่งผมมั่นใจว่ามันใช้ได้แน่นอนครับผม
อือฮึ อืมค่ะใครที่มีอาการดังกล่าวก็ไม่ต้องลังเลแล้วเนาะนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากคนขายตัวจริงเสียงจริงแล้วก็รีวิวลูกค้าที่ออกมาพูดเอ่อลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราดีจริงเนาะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะหรือสนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะก็โทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะรอดูนะคะว่าเราทั้งสองคนนะคะจะทำคลิปอะไรมาให้ทุกท่านอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับผม